สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวขนมกัน เป็นอย่างนี้เป็นผลไม้ อบแห้งนะคะ กรอบอร่อยนะคะ ชื่อ Green Day นะคะ เป็นสตรอเบอรี่และแอปเปิลกรอบนะคะ มาลองชิมกันเลย
อ่อน
มากินแอปเปิลก่อนเลยนะ นี่แอปเปิล
แอปเปิ้ล
กรอบมากเลย
สตรอเบอรี่
ต่อไปเป็นสตรอเบอรี่นะ สตรอเบอรี่อร่อยมาก หวานแล้วอมเปรี้ยวอ่ะ อร่อยอ่ะ
กรอบมากเลยนะคะ ฟังเสียงค่ะ
โอเคแล้วเราก็มีอันนะ
อันนี้ก็ บานาน่ากล้วย ใช่ปะ ไม่รู้
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่กับกล้วยนะ ตา เรลบีนะคะ สามารถกินได้กับหลายอย่าง กินกับไอติมก็ได้นะ น้ำปั่นก็ได้ กินกับนมก็ได้นะ วันนี้เราจะมากินเพียวๆเปล่าๆนะคะ อันนั้นก็มีสตรอเบอรี่ อันนี้ก็มีนะ แต่กินกล้วยก่อนดีกว่า กล้วยหอมมาก สตรอเบอรี่
อันนี้จะเปรี้ยวกว่าอันนั้นไหมคะ
สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่อันนี้เปรี้ยว เปรี้ยวมากเลย
เปรี้ยวไม่ชอบสตรอเบอรี่
ถ้าอยากกินแบบ ไม่เปรี้ยวแล้วก็ใส่นม
แล้วก็กินใส่นมนะคะอร่อยไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวเลยนะคะ
โอเค วันนี้เราก็มีแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย